สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับเพราะผมแกล้วกล้ากลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการบ้านน้อยหลังนี้นะครับบ้านเล็กหลังนี้นะครับผมเองก็เป็นบ้านเลเวลห้าแล้วนะครับบ้านที่เราเล่นในปี สองพันยี่สิบ ก็ถือว่าโตค่อนข้างไวเลยทีเดียว ซึ่งบ้านห้าของผมเป็นบ้านห้าเกือบตันแล้วนะครับเหลือเป็นน้ำยาสายฟ้า แล้วก็ที่ขุดเจาะสเปกกรนะครับที่อัปเกรดไม่ตัน ถ้าเป็นอาวุธนะครับก็จะตันหมดแล้วกำแพงก็ตันหมดแล้วนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะทำเหมือนที่เราเคยทำนะครับก็คือเก่งจริงตีให้แตกนะครับแน่จริงตีให้ได้สามดาว แต่วันนี้นะครับขอตั้งชื่อคลิปเป็นสามดาวทำได้หรือเปล่า ชื่อคลิปนี้ล่อตีนมากๆเลย ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูกันกันบ้านของผม มาดูว่าวันนี้จะมีใครผู้กล้าคนไหนนะครับที่สามารถทำการเก็บสามดาวจากบ้านมันนี่ได้หรือไม่นะครับบ้านแกล้วกล้านั่นเอง ก็มาดูกันว่าเราจะกันได้หรือเปล่า โดยฐานที่เราใช้กันบ้านนะครับก็จะใช้เป็นบอลลูนหนึ่งตัว และก็ baby หนึ่งตัว จากคลิปที่แล้วนะครับเราใช้เป็น baby หนึ่งตัว แล้วก็ทำการใช้พ่อมดหนึ่งตัวกับธนูหนึ่งตัว ผมคิดว่าใช้เป็นบอลลูนค่อนข้างดีกว่านะครับสามารถที่จะถ่วงเวลาได้เยอะ แล้วก็สามารถทำการโจมตีกับพวกพ่อมดนะครับหรือว่าจะเป็นธนูได้ดี ก็เลยเลือกมาเป็นบอลลูนหนึ่งตัว และ baby หนึ่งตัวสำหรับแบบบ้านนะครับผมได้คัดลอกมาจากใน YouTube นะครับตอนแรกนะครับแบบบ้านมันไม่ใช่แบบนี้นะครับ มันจะเอาอ่าอย่างนี้นะครับ ก็จะบ้านไว้ตรงนี้นะครับ ไว้ตรงกลาง แล้วก็จะมีปราสาทแคนนะครับอยู่ด้านนอก แต่ผมเองเอาตอนแรกเนี่ยไอ้ป้อม mortar นะครับมันอยู่ด้านใน แล้วบ้านก็จะอยู่ตรงกลาง แต่ว่าผมเองนะครับก็เปลี่ยนนะครับได้ทำการใช้ป้อม mortar ไว้ตรงกลาง ใช้ปราสาทแคนไว้ด้านในนะครับแล้วก็ใช้บ้านไว้ด้านนอก เพราะว่าเราจะกันสามดาวนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ต้นฉบับให้นะครับ ใครอยากจะจัดบ้านส่งนี้นะครับ ใครอยู่บ้านห้าสามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่าง แล้วก็จัดได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นแบบบ้านที่โอเคเลยทีเดียว โอเค เกินมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการกันบ้านกันนะครับ มาดูว่าวันนี้จะมีใครทำได้สามดาวหรือไม่ ไปลุยกันเลย ผู้ท้าชิงคนแรกนะครับเป็นบ้านเลเวลหกเลยนะครับ เป็นบ้านเลเวลสูงกว่าบ้านแกล้วกล้าหนึ่งเลเวลนะครับ โดยฐานที่ใช้นะครับเป็นการใช้บอลลูน ยี่สิบเอ็ด ตัว และพ่อมด สี่ ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาโจมตียังไงเริ่มต้นมานะครับ ปล่อยพ่อมดไปด้านขวามือ จากนั้นนะครับก็กำลังงงครับว่าเฮ้ยฐานพ่อแคนเว้ยเอาไงดีวะ จากนั้นก็ทำการใช้พ่อมดมาด้านขวามือทำการโจมตีเข้าไป และปล่อยบอลลูนเข้าไปทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อทำการโจมตีกับป้อมธนูนะครับและปล่อยน้ำยาสายฟ้าลงไปที่ป้อมพูด้านใน แต่ว่าป้อมพูก็ยังไม่พังลงไป รวมทั้ง Baby Dragon ก็เข้ามาทำการโจมตีทำให้บ้านหลังนี้นะครับ อีสเตลล่านะครับไม่สามารถทำการเก็บสามดาวได้นะครับ มาถึงก็ยับเลยนะครับได้สเปกกอนไปเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง น้ำม่วงเท่านั้นเอง คือเสียทหารเยอะมากๆเลยนะครับไม้นี้แกล้วกล้ากันได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเรานะครับไปดูผู้ท้าชิงคนที่สองกันนะครับ ผู้ท้าชิงคนที่สองครับชื่อว่านิโกะนะครับนิโกะเนี่ยเป็นบ้านเลเวลหกแล้วนะครับมีน้ำยาเพิ่มเลือดสองขวดเลยแล้วก็มีการใช้ยักษ์บาบาธนูพ่อมดระเบิดนะครับมาครบเลยแต่ว่าไม่มีฐานแคนนะครับเริ่มต้นมานะครับปล่อยยักษ์เป็นจุดเดียวเลยด้านซ้ายมือนะครับอย่างนี้แกล้วกล้าถูกใจสิ่งนี้นะครับก็ทำการโจมตีเข้าไป แล้วก็มีฐานแคนออกมาครับเป็น baby หนึ่งตัวและก็ทางฝั่งของบอลลูนหนึ่งตัวทำการใช้น้ำยาเพิ่มเลือดสู้ไปนะครับ ทางฝั่งของ ยักษ์ก็เข้าทำการโจมตีกับป้อมพุซึ่งป้อมพุก็มีเอาเลือดค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยทำให้โจมตีไม่พังลงไปนั่นเองจากนั้นนะครับดูเหมือนว่านิโกะนะครับจะทำการใช้ธนูลงไปด้านซ้ายมือค่อยๆทำการโจมตีกับทางฝั่งของบอลลูนของแกล้วกล้านะครับและของแกล้วกล้าก็ไม่ยอมแพ้นะครับบอลลูนตายลงไปแต่ว่าแต่ว่า Baby Dragon นะครับมันยังไม่ตายลงไปนั่นเอง คือปล่อยธนูมาเกือบหมดค่ายเลยนะครับเอามาเท่าไหร่นะครับก็โจมตีเข้าไปฆ่า Baby Dragon ให้ตายลงไปและดูเหมือนว่าทางฝั่งของนิโกะจะทำการฆ่าไทแคนได้แล้วนะครับแต่ฐานที่เหลืออยู่นะครับมันเป็นฐานที่เป็นสาย support นะครับไม่ใช่ตัวแท้งเลยทำให้อาวุธที่เหลืออยู่ของแกล้วกล้านะครับไม่ว่าจะเป็นป้อม mortar ป้อมธนูป้อมปืนใหญ่สามารถที่จะทำการป้องกันได้เป็นอย่างดีด้านบนนะครับทางฝั่งนิโกะทำการปล่อย ธนูนะครับทำการโจมตีบ้านก็จะได้ทรัพยากรที่อยู่ในบ้านด้วยนั่นเป็นหลักการโจมตีของนิโกะนะครับที่เขาเลือกโจมตีและทำการใช้ไม้เพิ่มเลือดลงไปด้านซ้ายมือนะครับให้กับฐานของเขาแล้วก็ค่อยๆทำการโจมตีต่อไป หมายนี้นะครับผมคิดว่านิโกะน่าจะไม่ได้สามดาวนะครับเพราะว่าตัวแท้งก็ไม่มีเนาะจะไปสู้กับป้อมพ่อมดก็คงไม่ไหวนะครับเจอป้อม mortar ด้วยยังไงมันก็ยากเกินไป นี่แกล้วกล้านะครับแอบโกงนะครับแอบโกงเอาฐานเฝ้า clan เป็น Baby Dragon หนึ่งตัวและก็ใช้เป็นบอลลูนหนึ่งตัวหลายคนก็บอกว่านะครับถ้าหากว่าไม่มีฐานเฝ้า clan ยังไงบ้านก็เละก็ถูกต้องครับบ้านบ้านแกล้วกล้าก็เละแน่นอนครับผมก็เลยจะเอาฐานเฝ้า clan มากันนะครับจะดูซิว่าจะมีใครที่จะล่อทหาร clan เป็นไหมโจมตีเป็นหรือเปล่านะครับถามว่าทุกแบบบ้านนะครับมันสามารถทำการโจมตีได้หมดเลยถ้าหากว่าเจอคนเล่นเป็นๆนะครับเล่นเก่งๆสามารถโจมตีบ้านหลังนี้ได้แน่นอนครับไม่ว่าจะมีฐานเฝ้า clan เป็นตัวอะไรก็ตามเรียบร้อยนะครับนิโกะนะครับได้ไปแปดถ้วยแล้วก็ได้ทรัพยากรไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันได้มาหนึ่งดาว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเก็บสามดาวไม่ได้เดี๋ยวเรานะครับไปชมมาที่สามกันต่อเลย ผู้ท้าชิงคนที่สามมีชื่อว่าแจนคุกแจนคุกเป็นบ้านเลเวลหกนะครับบ้านมากกว่าผมหนึ่งเลเวลทำการใช้ธนูหกสิบตัวบอลลูนสิบตัวและพ่อมดสิบตัวนะครับน้ำยาเพิ่มเลือดสองคนเลยเริ่มต้นมานะครับแจนคุกจะเข้าด้านซ้ายมือซึ่งทำการใช้ธนูทำการโจมตีกับป้อมธนูและก็ป้อมปืนใหญ่นะครับมาดูกันว่าเขาวางแผนยังไงก็ถือว่าโจมตีได้ดีเลยนะครับจากการที่ผมดูมาคร่าวๆและทำการใช้น้ำยาเพิ่มเลือดลงไปเพื่อที่จะให้ฐานของเขานะครับอยู่ได้นานขึ้นนั่นเอง ดูเหมือนว่าเขาต้องการที่จะให้ป้อมปืนใหญ่พังลงไปนะครับรวมทั้งป้อมธนูวางลงไปจากนั้นนะครับเขาจะทำการใช้บอลลูนที่มีนะครับปล่อยลงไปสิบตัวเลยที่ป้อมพูนะครับถ้าหากว่าป้อมพูพังลงไปโอกาสที่จะได้สามดาวก็มีสูงมากแต่เขาหารู้ไหมนะครับว่าบ้านแกล้วกล้าครับมีฐานเฝ้าแคนด้วยนะครับเป็น baby หนึ่งตัวและก็บอลลูนหนึ่งตัวนะครับ baby เข้าไปแต่ว่าบอลลูนเนี่ยมันขึ้นที่ไปด้านขวาแล้วนะครับซึ่ง baby ของเรามัวแต่ทำการโจมตีกับพ่อมดที่อยู่ด้านซ้ายมือ มาดูกันว่าแจนฮุกนะครับจะสามารถทำการเก็บสามดาวได้หรือไม่นะครับซึ่งบอลลูนขึ้นที่ไปด้านล่างครับ baby มาแล้วนะครับเข้าไปทำการโจมตีกับบอลลูนแจนฮุกถึงกับส่ายหัวเลยทีเดียวนะครับบอกโอ้โหเอ็งมันโกงเกินไปเนี่ยเอ็งเอาแทนเฝ้าแคนเนี่ยและใครมันจะโจมตีได้สามดาวอันแน่อันแน่ จากนั้นทำการปล่อยฐานที่เหลืออยู่ลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นธนูและพ่อมดนะครับลงไปในแผนที่จากนั้นก็ทำการโจมตีเข้าไปนะครับไม่ได้อะไรเพิ่ม สรุปว่าแจนฮุกเนี่ยโจมตีไปได้สองดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังดีที่ได้สองดาวเลยนะครับแล้วก็ได้ถ้วยไปสิบหกถ้วยนั่นเองก็ถือว่าตีได้เก่งเลยนะครับแต่ก็ยังไม่เก่งพอที่จะได้สามดาวนั่นเองเดี๋ยวเรานะครับไปชมไม้ที่สี่กันเลย ผู้ท้าชิงคนที่สี่ได้แก่บูเลเจนศูนย์หนึ่งครับก็จะทำการใช้สูตรยักษ์พ่อมดและมีฐานแคนด้วยนะครับมาดูกันว่าเขาโจมตียังไงนะครับทรงน่าจะมาสวยนะครับเริ่มต้นมาทำการเช็คฐานแคนก่อนเลยว่าบ้านหลังนี้มีฐานเฝ้าแคนหรือไม่ก็พบว่ามี baby หนึ่งตัวและบอลลูนหนึ่งตัวนะครับจากนั้นทำการปล่อยพ่อมดลงไปด้านขวามือทำการโจมตีเข้าไปที่อาฐานของเรานั่นเอง มาดูกันว่าเขาจะจัดการฐานแคนได้หรือไม่ก็จะทำการใช้พ่อมดลงไปทีละตัวนะครับแล้วก็ปล่อยใกล้ๆกันคือผมมีเทคนิคการโจมตีนะครับถ้าคุณผู้ชมเจอฐานเฝ้าแคนให้ทำการปล่อยฐานที่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นธนูหรือพ่อมดปล่อยเป็นหน้ากระดานครับยัดเข้าไม่ใช่หน้ากระดานสิปล่อยเป็นวงกลมนะครับรอบรอบฐานแคนเลยมันจะทำการโจมตีฐานแคนได้ดีมากๆเลยจากนั้นนะครับทางฝั่งของบูเลเจนนะครับทำการปล่อยยักษ์เข้าไปและทำการใช้แมวสายฟ้าลงไปที่ป้อม mortar นะครับและปล่อยบอลลูนไปด้านซ้ายมือซึ่งบอลลูนก็จะเข้าไปทำการโจมตีกับป้อมพูได้หรือไม่ยักษ์มาด้านขวานะครับบอลลูนมาด้านซ้ายดูเหมือนว่าจะใช้สุดไฮบริดนะครับเป็นการใช้ทั้งยักษ์และก็ใช้ทั้งบอลลูนนะครับก็ถือว่าโจมตีได้ดีมากๆเลย บูเลเจนนะครับไม่ธรรมดาทีเดียวแต่ว่าบอลลูนนะครับก็ไม่สามารถที่จะอยู่รอดต่อไปได้นานขึ้นเท่าไหร่นะครับขึ้นไปด้านบนก็เจอกับป้อมพ่อมดนะครับหรือว่าป้อมธนูนะครับที่สามารถทำการโจมตีกับบอลลูนได้นั่นเองบอลลูนก็ถูกโจมตีเข้าไปนะครับยักษ์ก็จะตายลงไปพ่อมดอยู่ด้านล่างครับถูกโจมตีเข้าไปโอ้บอลลูนนะไปถึงด้านขวาเลยนะครับป้อมเกือบจะพังลงไปหมดแล้วนะครับเหลืออันเดียวก็จะเป็นป้อมธนูนะครับอยู่ด้านซ้ายมือเฮ้ยเขาจะได้สามดาวหรือไม่นะครับบูเลเจนแต่ดูเหมือนว่ายักษ์จะเหลือเพียงแค่ตัวเดียวนะครับซึ่งถูกป้อมธนูของเราทำการโจมตีเข้าไป ด้านล่างนะครับมีพ่อมดปล่อยไฟเข้ามาค่อนข้างเยอะทีเดียว ก็จะทำการโจมตีต่อไปยักษ์ตายลงไปนะครับแต่ว่าเขาโจมตีได้ดีมากๆเลยนะครับบูเรเจนนะครับเป็นผู้เล่นที่สามารถเก็บทรัพยากรจากแกล้วกล้าไปได้เยอะมากๆเลยไปได้ไปแสนกว่าเลยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้สามดาวแต่ก็ปล้นได้เยอะนะครับยังไงก็ลองเล่นกันดูได้นะครับสูตรนี้น่าสนใจเลยทีเดียวเป็นการใช้ยักษ์พ่อมดและบอลลูนในแคนนั่นเอง ก็ทำการโจมตีเข้าไปแล้วก็ตายลงไปนะครับสรุปว่าบูเลเจนศูนย์หนึ่งครับตีไปได้หนึ่งดาว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเรานะครับไปชมในไม้ที่ห้ากันเลย ผู้ท้าชิงคนที่ห้าครับได้แก่คนจีนขออภัยด้วยนะครับผมอ่านไม่ออกก็จะเป็นการใช้เซตยักษ์พ่อมดบอลลูนสายฟ้าฐานแคนมาครบเลยนะครับเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเริ่มต้นมาทำการปล่อยยักษ์ลงไปด้านล่างครับยักษ์ก็จะเข้าไปทำการโจมตีกับกำแพงฐานแคนออกมานะครับเป็น Baby Dragon หนึ่งตัวและบอลลูนหนึ่งตัวนะครับทางด้านล่างทำการปล่อยพ่อมดลงไปธนูลงไปนะครับมาดูกันว่าคนจีนท่านนี้นะครับจะเก็บสามดาวจากบ้านมันนี่ได้หรือไม่ครับซึ่งด้านบนนะครับไม่รอช้าปล่อยบอลลูนลงไปปล่อยพ่อมดลงไปนะครับ เดี๋ยวผมซูมออกนิดนึง ด้านขวาก็มีพ่อมดนะครับดูเหมือนว่าเขาจะโจมตีเข้าไปนะครับแต่ว่าบอลลูนที่เหลืออยู่ยังกักกักอยู่นะครับไม่ปล่อยลงมาทั้งหกตัวเลยนะครับพ่อมดเข้ามาทำการโจมตีนะครับปล่อยยักษ์ไปด้านขวามือสองตัวแล้วก็ยังไงเหมือนจะเป็นการตอดนะครับตอดเอาทรัพยากรแต่ถามว่าได้เยอะไหมก็ไม่ก็ก็ใช่นะครับ สามดาวทำได้แอปเปล่าเรียกตีมากๆเลย ดูเหมือนว่าจะยังงงอยู่นะครับว่าจะทำยังไงนะครับกับเวลาที่เหลืออยู่อีกสิบห้าวินาทีสุดท้ายนะครับทางฝั่งของคนจีนนะครับกำลังงงนะว่าจะตียังไง ไม่ปล่อยฐานลงมาเลยนะครับเหลือบอลลูนหกตัวพ่อมดนะครับไปด้านซ้ายมือ แล้วก็จะทำยังไงต่อไป เรียบร้อยนะครับก็จบการรบแต่เพียงเท่านี้นะครับได้ไปเพียงแค่หนึ่งดาว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ได้ถ้วยไปแปดถ้วยทรัพยากรที่ได้นะครับได้ไป สองหมื่น เท่านั้นเองเดี๋ยวเรานะครับไปชมไม้สุดท้ายกันนะครับไม้สุดท้ายไม้นี้จะได้สามดาวหรือเปล่าไปลุยกันเลย ผู้ท้าชิงคนสุดท้ายนะครับก็ยังคงเป็นคนจีนเหมือนเดิมเลยนะครับโดยเซตที่ใช้นะครับเป็นการใช้ยักษ์ก๊อบบินพ่อมดระเบิดฐานแคนและก็น้ำยาสายฟ้านะครับมาดูกันว่าเขาจะเก็บสามดาวได้หรือไม่เริ่มต้นมานะครับปล่อยหมาปูลงไปทางด้านบนนะครับจากนั้นนะครับหมาปูหมูป่าของเขานะครับก็จะเจอกับสปริงเด้งดึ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 งตายลงไปเลยจากนั้นใช้พ่อมดไปด้านบนนะครับโจมตีเข้าไปที่บ้านได้มาหนึ่งดาวแล้วนะครับคือไม่สนนะครับว่าจะเป็นยังไงขอบ้านก่อนละกันปล่อยยักษ์ลงไปด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ทำการใช้ระเบิดลงไปซึ่งฐานแคนของเราอยู่ด้านบนนะครับโจมตีกับพ่อมดอยู่แล้วก็จะมาด้านล่างนั่นเองปล่อยก๊อบบี้ลงไปด้านล่างครับเจอกับระเบิดลูกเล็กๆนะครับจากนั้นก็จะเข้าไปด้านในนะครับซึ่งบอลลูนเคลื่อนที่มา เบบี้ของเราก็ไม่เหลืออยู่แล้วนะครับเขาได้ทางซ้ายมือนะครับที่เป็นที่เก็บทองคำนะครับมาค่อนข้างเยอะก็เลยได้เพียงแค่หนึ่งดาว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะครับนี่ก็เป็นการป้องกันบ้านให้ชมกันนะครับอาจจะไม่เยอะมานะครับไม้ไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ก็เอามาให้ดูกันนะครับสำหรับการป้องกันนะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะเล่นนะครับและต้องการจะป้องกันจริงๆแบบบ้านนะครับผมแนะนำว่าลองหาแบบบ้านที่ถูกใจใน YouTube นะครับมีเลือกเยอะแยะเลยนะครับหาพิมพ์ไปว่า ที เอช ไฟว์ ที เอช ห้า นะครับเบดวิลิงก็คือว่าบ้านห้าพร้อมลิงก์ครับสามารถที่จะกดหากันได้ซึ่งในนั้นนะครับก็จะมีการแจกลิงก์ให้ในใต้คลิปคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปคลิกที่ลิงก์แล้วก็จัดบ้านได้อัตโนมัติเลย ซึ่งผมก็แนะนำอย่างนั้นมากกว่านะครับเพราะผมเองก็ไม่ได้มีแบบบ้านที่ดีนะครับและผมเองก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าแบบบ้านที่ใช้อยู่มันดีจริงหรือไม่จริงครับคุณผู้ชมก็ลองใช้ดูและลองกันดูนะครับว่ามันกันได้ดีแค่ไหนถ้าหากว่าโดนตีสามดาวบ่อยๆก็เปลี่ยนแบบบ้านแต่หากว่ามันกันได้ครับเสียดาวเดียวสองดาวนะครับกันได้ค่อนข้างดีก็ใช้ยาวๆไปเลยนะครับอันนี้ผมก็เป็นคำแนะนำของแกล้วกล้าและที่สำคัญเลยถ้าจะกันให้ดีนะครับยังไงขอทางแคนนะครับถ้าเป็นบ้านห้าขอเป็นเบบี้หนึ่งตัวบอลลูนหนึ่งตัวก็ดีเหมือนกันอย่างที่คุณผู้ชมได้ชมกันนี่ก็เป็นการเล่นนะครับสามดาวทำได้เปล่าซึ่งวันนี้นะครับไม่มีใครเก็บสามดาวได้เลยนะครับก็ถือว่ากันได้ดีนะครับ ใครที่บอกว่า ก็มีฐานเฝ้าแคนนะครับใช่นะครับก็มีฐานเฝ้าแคนถ้าไม่มีฐานเฝ้าแคนครับยังไงก็ยับนะครับผมก็เลยจากกันนะครับวันนี้เราไม่เจอผู้เล่นที่วางแผนได้ดีนะครับแล้วก็โจมตีได้ดีอาจจะเพราะว่าบ้านของเรามันก็แข็งแล้วนะครับเป็นบ้านเลเวลห้าส่วนคนที่มาปล้นนะครับเขาอาจจะเป็นสายปล้นนะครับไม่ได้ตีสามดาวเก่งๆนะครับเขาก็เลยเน้นปล้นซะมากกว่านะครับเจอถังแคนไปอาจจะมีหัวบ้างอะไรบ้างนั่นเองวันนี้ผมก็ต้องขอจบการเล่นเกม Clash of Clans บ้านหลังนี้ให้ชมกันเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมอยากให้ผมกันบ้านไหนครับบ้าน หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อยากให้กันบ้านไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเองจะมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันสำหรับวันนี้ครับแกล้วกล้าต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ดูจนจบเลยแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย